สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุศรีฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปดูกาแฟโรบัสต้าที่เราปลูกไว้ อันนี้เป็นต้นกาแฟนะครับ พื้นที่เราก็อยู่ที่อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็ทดลองปลูกมาได้หนึ่งปี ก็ปลูกตามที่ว่างโคนต้นมงต้นไม้อะไรพวกนี้เพราะกาแฟเขาก็เป็นพืชที่อยู่ตามที่ร่มได้นะฮะมีแสงลำไรเขาก็สามารถที่จะเติบโตได้ดีมากๆเลย นี่ เริ่มแรกก็ปลูกไปประมาณสิบต้น นะครับ ตอนนี้ก็งดงาม แตกช่อกันน่าดูเลย และคราวนี้ที่น่าสนใจก็คือกาแฟของเราก็เริ่มออกลูกแล้ว ปีเดียวออกลูกเลย ก็จะพาเพื่อนมาดูนะครับ เริ่มออกดอกหลายต้นแหละ แต่มันไม่ติดลูก แต่คราวนี้สองต้นนี้เขาจะแข็งแรงที่สุด ก็เริ่มออกลูกแล้วนะ สังเกตนี่โรบัสต้านี่ก็ปลูกได้ทุกพื้นที่เนาะที่ไม่ต้องใช้พื้นที่สูง อย่างเหมือนอาราบิก้าเขาอาราบิก้าเขาก็ต้องปลูกในพื้นที่สูงกว่าน้ำทะเล นะสักสักแปดร้อยเมตรเลยไงนะถ้าผมจำไม่ผิดนะโรบัสต้าเนี่ยเป็นกาแฟที่นิยมปลูกแถวภาคใต้ นะฮะผมก็ลอง เอามาทดลองปลูก ในเขตพื้นที่ของเรา ก็ได้ผลว่าออกลูกดีนะครับ นี่นะฮะออกลูกแล้วนี่ออก ออกพอสมควรเลย แต่ต้นเขายังไม่ไม่ใหญ่มากเนาะ มันก็จะติดอันนี้เราก็เห็นเห็นแล้วว่าเอ้ยเออมันติดลูกดี ตอนนี้ก็ ปลูกเพิ่มไปอีกห้าสิบต้น นะก็ระหว่าง ระหว่างต้นมะม่วง ระหว่างต้นทุเรียนอะไรเงี้ยมันก็จะปลูกได้นี่ต้นนี้ก็ออก นี่นะฮะดูแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่มีประโยชน์สำหรับพื้นที่เราก็ไม่ปล่อยให้พื้นที่มันว่างเปล่าเนาะก็พยายามปลูกแซมกันไปอะไรกันไป มีหลาย ๆ อย่างก็อย่างเช่น อันนี้ก็เป็นทุเรียน เราก็จะปลูกแซมๆกันไปแหละ นะฮะอันนี้ก็เพิ่งปลูกใหม่ นี่อันนี้เพิ่งปลูกใหม่เลย เนี่ยก็ทยอยปลูกใหม่ไป นะฮะ ก็เดี๋ยวก็จะลอง พอมันสุกแล้วก็จะลองคั่วดูว่ารสชาติเป็นยังไง นะอันนี้ก็เริ่มจะแก่ละเนี่ยเต่งแล้วมันจะสุกไม่พร้อมกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันก็จะขยายพันธุ์ง่ายแล้วก็ใช้ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการ เอ่อเพาะเม็ดก็ได้ หรือจะตอนก็ได้นะฮะ อ่านี่จะให้ดู ปลูกติดกับ โคนต้นมะม่วงเลย เนี่ย แล้วก็ลองทดลองดูเออมันก็ติดลูกดีติดลูกได้ เนาะเพื่อนๆท่านใดมีพื้นที่ที่ พอจะว่างๆได้ก็เอาทดลองไปปลูกกันนะครับอย่างน้อยแล้วก็มีกาแฟไปคั่วกินเองเนาะ เนี่ยตัวนี้ก็เพิ่งเนี่ยลูกมันจะออกไม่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 พร้อมกันอันนี้ลูกเล็ก อันนี้เพิ่งออก เนี่ย ก็จะออกไปเรื่อยคราวนี้ต้นยังเล็กอยู่ลูกก็ยังไม่ดก คราวนี้กาแฟสายพันธุ์โรบัสต้าเนี่ยก็จะเป็นกาแฟสายพันธุ์ที่ เราเอาเขานิยมเอาไปแปรรูปเป็น กาแฟสำเร็จรูปเนาะอันนี้เราก็สามารถที่จะคั่วกินได้แล้วก็มี รสชาติที่เข้มข้น หรือ บางที่เขาก็เอาไปผสมกับ เอ่ออาราบิก้าก็ทำให้รสชาติมันเข้มข้นขึ้น นี่แล้วก็ทยอยปลูกไว้ อย่าง ต้นนี้ก็อยู่ร่มเลย แต่ก็แตกยอดดีพอดีมันได้ได้ฝน นะฮะ นี่ เยี่ยมเลยทีเดียวงามมากเลยและโตไวด้วย โอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับเพื่อเป็น แนวทางแล้วก็การแชร์ประสบการณ์เนาะร่วมกัน นะครับโอเคบ๊ายบาย